ผม อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ ขึ้นไปละ อ้าวกำลังจะแข่งแล้วนี่ สีแดงอยู่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่ด้านล่างนี้ไง มันนั่งผิดสีหรือเปล่าคะอ๋อโทษครับ พ่อขอโทษนะลูกพ่อพามาผิด ไม่เป็นไรครับพ่อ ทำไมคนมันน้อยอ่ะ ก็เนี่ยมันอยู่ที่ออสเตรเลียเลยนะ ก็มีแต่คนไทยอยู่สีแดงส่วน คน ฝรั่งเขาอยู่สีฟ้ากัน ทำไมเมื่อกี้เราคุยกับคนไทย เขาน่าจะเชียร์ฝั่งนั้นมั้ง ทำไมนักบอลน้อย ก็นี่มันแบบระดับยากมากเลยไง พ่อฉันยังทำไม่ได้เลย ก็จริงเนาะ พร้อมยังครับ เริ่มได้ ไปเร็ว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 ปังปังเฮ้ยกัน มามามา แป้ว รับ โหย ตาต่อไปนะครับปุ่ม กัน ยอปัง โถ่ รับนะครับ ชุบชุบ ตุ่ม นัดเดียวก็ได้เลยเหรอเนี่ย วู้ เย้ โถ เฮ้ยขอโทษครับ ขอโทษครับ ฉันมือไม่เหนียวเหมือนเมื่อกี้แฮะ เดี๋ยวฉันจะส่งแล้วนะ บล็อกบล็อก ปิดกันก่อนนะ โอ้ยมัน รืดวิ่งวิ่งวิ่งตามปัง เย่ได้อีกแล้ว วู้ฮู้ <laughs> ไม่ได้อีกแล้ว ไม่อยากเชียร์แล้วทีมเนี้ย ไม่อยากเชียร์แล้ว เราจะส่งแล้วนะ รืด ปัง รับได้โว้ย โยนนะอุ้ยโยนกันปังฮึบ เฮ้ย เฮ้ยกันปัง เฮ้ยนี่เอามา ฮึทิ้ง ชิดปัง อ้อ อืมสีแดงชนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์แชร์และ subscribe ให้น้องอีกด้วยนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย